ฮัลโหล
ฮัลโหลเอิร์ธแกแน่ใจนะเว้ยว่าที่ร้านไลออนคาเฟ่อะมีโปรโมชั่นในมือถือด้วย
เออแน่ใจดิเมื่อวานฉันเพิ่งไปกินมาเอง
หรอ เออก็ดีนะฉันจะได้ save เงินหน่อยเออแล้วมันอยู่ในตรงไหนของแอปอะ
โอ้ยฉันจำไม่ได้หรอก
อ๋อเออเออโอเคเดี๋ยวฉันลองดูขอบใจมาก
เคเค
เออ ไม่เป็นไรช่างมัน เออน้อง
ครับ
พอดีว่าพี่จะใช้โปรในแอปเนี้ยไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า
อ๋อ ได้ครับ
งั้นดีเลยได้เมนูไหนบ้างเหรอ
เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแอปนี้มันร่วมกับเมนูไหนบ้าง เดี๋ยวผมช่วยดูให้ครับ
เนี่ยแอปเนี้ย เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ มีมีครับแอปนี้มีโปรครับ
เออแล้วมันมีโปรโมชั่นไหนบ้างล่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พอดีร้านเราผูกกับหลายโปรโมชั่นมากเลยอะครับมาไม่แน่ใจว่าพี่จะใช้โปรอันไหนอะครับรบกวนพี่เลือกให้ทางร้านด้วยนะครับ
น้อง พี่ไม่รู้หรอกนะว่าแอปเนี้ยมันมีเมนูอะไรให้เลือกบ้างแต่พี่รู้ว่ามันมี อะไรเนี่ยเป็นพนักงานได้ยังไงไม่รู้ว่าแอปไหนใช้ยังไง
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า พอดีทางร้านเราร่วมกับหลายแอปหลายเมนูอะครับ
พี่ไม่รู้มันไม่ใช่ปัญหาพี่ ปัญหาคือน้องอ่ะต้องรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ถามจริงเหอะ จบม หก แล้วมาเป็นเด็กเสิร์ฟเลยปะเนี่ย ถึงได้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ร้านก็ดูดีแต่ทำไมมีเด็กเสิร์ฟฉลาดน้อยแบบนี้เนี่ย ไปเรียกผู้จัดการร้านมาเลย
เออเออผมผมผมขอโทษนะครับคุณลูกค้างั้นผมรบกวนขอดูมือถือของคุณลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ
เอา นี่
เออครับ
ดูนานขนาดนี้ทำอะไรอะ แอบโอนเงินฉันหรือเปล่าอะ ไปเรียกผู้จัดการร้านมาเลยไป
เออคือผมพยายามหาแล้วอะครับแต่มันหาไม่เจออะครับ
ไปเรียกผู้จัดการร้านมาไป
ครับ ได้ได้ได้ครับ
เออขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดปัญหาในส่วนไหนเหรอคะ
ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ย ไม่ทราบว่าลูกน้องของคุณจบมาแค่ม หก ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเขากำลังเรียนปริญญาตรีอยู่นะคะเออคือน้องเขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ
ถึงว่าสิ ดูไม่ค่อยมีสมองเลย
นี่คุณลูกค้ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ
คุณลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนล่ะคะ
ฉันอยากได้โปร
ได้ครับ
แล้วมันโปรโมชั่นไหนอะที่มันถูกกับแอปเนี่ย
เอ้าชม
อ้าวพี่บอลบังเอิญจัง
เอาแล้วนี่มาใครอ่ะ
ชมมาคนเดียว
เอาเหรอดีเลยงั้นเดี๋ยวพี่นั่งด้วยนะ
เอาดิ
เนี่ยพี่ว่าจะถามชมเรื่องงานน่ะ
อะไรเหรอพี่
เมื่อไหร่แกจะเรียนจบสักทีเรียนมาตั้งแปดเก้าปีแล้วเนี่ย บริษัทที่ฉันจะฝากให้เนี่ยเขาไม่รอแกแล้วนะแกก็รู้ว่าบริษัทเขาไม่รับวุฒิม หก
พอแล้วเดี๋ยวค่อยคุย
นี่ถ้าแกยังไม่รีบเรียนให้จบนะฉันไม่ฝากงานให้แกแล้วนะ เสียเครดิตฉันหมด แล้วนี่สั่งอะไรยัง
ยัง
ดีเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองฉันพอดีฉันมีโปรโมชั่นในมือถือน่าจะใช้ลดได้ เนี่ยครับเมนูเนี่ยครับผม ได้ไหม
อ๋อ ได้ครับเมนูนี้มีครับ
ขอบคุณครับผมนี่ฉันเลือกเมนูนี้มาจากบ้านเลยนะ แกเอาอะไร
เหมือนพี่ก็ได้
อ่างั้นเอาสองที่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับผม
สักครู่นะคะ
อะไรเรื่องอะไร
สวัสดีครับกำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับผมเอ้าหัวหน้าหัวหน้าเข้ามาดูด้วยเหรอนี่หัวหน้าเป็นไงผมตัดต้นใหญ่เสร็จแล้วนะนี่นี่นะ ต้นใหญ่อีกเหรอหัวหน้านี่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ ต้นใหญ่ใช่ไหมครับนี่ครับหัวหน้าแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่ครับนี่หัวหน้าผมตัดใกล้เสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับนี่ครับโห ตัดไปครึ่งต้นแล้วครับหัวหน้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับนี่ครับผมกำลังทำงานอยู่นะครับผมตอนนี้
จอดทำไมอะต้องรีบไปสัมภาษณ์งานไม่ใช่หรอ
เอาน่ะ ยังพอมีเวลา ฉันขอจอดสั่งสอนไอ้หมอนี่สักหน่อย
ก็ดีเหมือนกันนะ
ทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์ใหม่ครับ
นี่จะไล่ไปถึงไหน อยากนอนตายกลางถนนหรือไง หัดดูรถดูลาบ้างสิ
อ๋อขอขอโทษครับขอโทษครับ
แกแยกออกหรือเปล่าว่าไหนถนนอันไหนฟุตบาท บ้าหรือเปล่าเนี่ยมัวแต่ทำอะไรไม่เข้าเรื่อง อยากตายไม่รู้ตัวเลยไง
เออ ขอโทษครับพอดีผมไลฟ์เพลินไปหน่อย คือผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าคนกวาดถนนอย่างพวกผมทำงานกันยังไงบ้างอะครับ
ปัญญาอ่อน แค่กวาดเศษดินเศษขยะทำไมต้องโชว์กันด้วย
ใช่ โชว์เพื่ออะไรอ่ะ ต้องการเรียกร้องอะไรหรอ
ผมไม่ได้โชว์อะไรครับผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่าพวกผมทำงานกันอย่างเต็มที่ก็เท่านั้นเองอะครับ
เอ๊ะ หน้าคุ้นๆนะ เฟิร์ส นี่ใช่เท่ม หกทับสิบแปดปะ
เออ ใช่เท่จริงๆด้วยว่ะ แต่ก็คิดไว้แล้วไม่มีผิด ว่าชีวิตก็คงต้องเป็นแบบนี้ เพราะตอนเรียนอะนะมัวแต่เกเรไม่ร่ำไม่เรียน
อ้าว นี่เฟิร์สก็ปัดเองเหรอเนี่ย
ใช่ พวกฉันเอง สภาพแบบเนี้ย จะเรียกว่าสมน้ำหน้าดีไหมเนี่ย
ดูรู้เลยนะเนี่ย นี่ไม่ได้เรียนต่อใช่ปะ
อืม ใช่ ที่บ้านเราไม่มีตังค์ส่งอ่ะเลยต้องออกมาทำงาน
อืม ก็คงได้แค่เนี้ยแหละ อ๋อ พอดีพวกฉันสองคนมาสมัครงานแถวเนี้ย ไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันนะ
ไว้ฉันเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อสองมื้อ จะได้ประหยัดดีไหม
โอ้ยไม่เป็นไร เราช่วยเหลือตัวเองได้
หืม ปากดี เก็บเงินไว้ซื้อไม้กวาดเถอะ แต่ว่าชุดนี้ก็เหมาะกับนางดีนะ
เออจริง
อย่างนางก็เป็นได้แค่นี้
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ้าว คุณเจฟ
พอดีฉันเห็นว่ายืนคุยกันตั้งนานแล้วอะนึกว่ามีเรื่องอะไรกัน
อ๋อ เปล่าครับ คือสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนเก่าผมอะครับ
อ๋อ
ขอโทษนะ ฉันไม่เคยมีเพื่อนเป็นคนกวาดถนนอะ
ใช่ ไม่ต้องมานับพวกฉันเป็นเพื่อนนะ เพราะว่าพวกฉันน่ะ ไม่ได้มีเพื่อนต้อยต่ำขนาดนี้
นี่พวกคุณ คนกวาดถนนเขาไม่ได้เป็นคนที่ต่ำต้อยขนาดนั้นนะ เป็นอาชีพที่สุจริต แถมทำให้บ้านเมืองสะอาดอีกด้วย ไม่เหมือนพวกคุณที่จิตใจสกปรก
หืม นี่แกว่าพวกฉันเหรอ
มาเผือกเรื่องพวกฉันแล้วยังจะมาว่าฉันอีกเหรอ ได้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฟิร์ส นี่พวกเธอสองคนอย่ามาทำกิริยาแบบนี้นะ มีการศึกษากันไม่ใช่เหรอ
ไปกันเถอะเฟิร์ส อย่าเสียเวลากับพวกจรจัดเลย ให้พวกคนต่ำๆเขาอยู่ด้วยกันเถอะ
เออ นี่ ฉันซื้อน้ำมาฝาก
อ๋อ ขอบคุณนะครับคุณเจฟ
เอาไปแบ่งคนอื่นด้วยนะ
คุณเจฟนี่ยังสวยแล้วก็ใจดีเหมือนเดิมเลยนะครับ
เทก็พูดเกินไป
เออคุณเจฟอย่าไปถือสาเพื่อนผมสองคนเลยนะครับ พวกเขาก็นิสัยแบบนี้ตั้งแต่เรียนแล้วครับ ถ้าคุณเจฟเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ
อืม ฉันรู้น่ะ เออ แล้วนี่เทเรียนจบยังเนี่ย
อ๋อใกล้แล้วครับ
รีบเรียนให้จบล่ะ จะได้มาทำงานกับฉันสักที
ได้ครับ
งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
ครับคุณเจฟ
นี่ปัด ถ้าใครได้งานก่อนอะอย่าลืมกันนะ
เออ เหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเกิดเธอได้ก่อนอ่ะ ก็อย่าลืมฉันล่ะ
แต่ฉันว่ายังไงเราสองคนก็ได้งานนี้ ครับสองคนนี่
เออจริง โปรไฟล์แล้วก็ดี ทั้งการศึกษาประสบการณ์ ยังไงเราสองคนอะได้อยู่แหละ ถ้าท่านประธานที่สัมภาษณ์เราไม่โง่ซะก่อนนะ
อย่าบอกนะว่าเธอก็มาสมัครงานเหมือนกันอะ
นี่เฟิร์ส ถ้าอีนี่มาสมัครงานอะเราสองคนก็มีโอกาสไม่ได้งานนะสิ พอคนรับแค่สองคนเองอะ
เออ ใช่
เราต้องหาทางให้ยีเนี่ยไม่ได้งาน
นี่ฉันถามจริงเหอะ คนชั้นต่ำอย่างเธออะจะมาสมัครงานทำไมให้เสียเวลา
ฉันว่านะ เธอเอาเวลาไปช่วยเพื่อนอะกวาดถนนดีกว่านะ
เมื่อกี้ ฉันได้ยินหมดแล้วนะ เธอบอกว่าประธานเขาโง่ใช่ไหม ถ้าเขาโง่จริงอะ เขาก็ต้องเลือกคนชั้นต่ำอย่างฉัน ถูกไหม เพราะว่าถ้าฉันได้งานเนี้ย ต้องมีคนใดคนหนึ่งไม่ได้งานนี้ เธอว่าปะ
หืม ปากดีนักนะ มันก็ไม่ต้องสมัครมันละ
เฟิร์ส ฉันว่ามันยังไม่พอหรอก แบบเนี้ยมันเอาเอกสารมาต่อกันได้
ฮัลโหลค่ะคุณพึ่ง
เออคือท่านประ ประธานจะยกเลิกการสัมภาษณ์นะคะ ทั้งคุณเฟิร์สแล้วก็คุณปัดด้วยนะคะ
อะไรนะคะ ยกเลิกการสัมภาษณ์ ทำไมอะคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ทั้งทั้งที่ท่านประธานก็ถึงที่ทำงาน แล้วก็พร้อมสัมภาษณ์คุณทั้งสองคนแล้วนะคะ แต่อยู่ๆก็โทรมายกเลิก ยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เสียเวลานะคะ
เออคุณพึ่งคะ คุณพึ่ง คุณพึ่งคะ คุณพึ่ง โอ๊ย
เฟิร์ส ทำไมคุณพึ่งเขายกเลิกอ่ะ
โอ๊ย ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เสียเวลาเลยเนี่ย
นี่เฟิร์ส เธอก็ลองโทรหาคุณพึ่งอีกรอบสิ
โอ๊ย
นี่พวกเธอรู้ไหม ว่าเธอฉีกอะไรไปอะ ใบสมัครงานของพวกเธอไง
หรือ หรือ หรือว่าเธอคือ
ใช่ ฉันเนี่ยแหละ ประธานที่จะมาสัมภาษณ์พวกเธอไง โห ยังไม่ได้ทันสัมภาษณ์เลยอ่ะ พวกเธอสองคนก็มาทำลายอนาคตตัวเองซะแล้ว อ๋อ และอีกอย่างนะ พฤติกรรมที่พวกเธอสองคนแสดงออก ฉันน่ะก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับพวกเธอสองคนอยู่แล้ว พวกเธอสองคนน่ะ กลับไปพิจารณาตัวเองให้ดีก่อนนะ ว่าดีกว่าคนกวาดถนนแล้วหรือยัง